กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับตั้มกระทะทองแดงนะครับผมกับฉายา Fail Food Very Bad Taste นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรรับประทานกันดีนะอ้อตอนนี้ผมคิดออกแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำไข่ดาวน้ำปอง หรือว่าไข่ดองน้ำปลานั่นเองนะครับผมส่วนจะมีวิธีการอย่างไรและจะอร่อยแค่ไหน ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเหมือนกันนะครับผม เพราะทุกครั้งนะครับที่ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทำอาหารส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างเฟลนะครับรสชาติแม่งมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ก็เอาหน้าให้เพื่อนๆดูเป็นความบันเทิงเท่านั้นก็พอนะครับผมอย่าไปเอาอะไรมากมายกับคลิปวิดีโอผมเลยถือว่าดูขำๆไปกันแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าใครสามารถทำได้อร่อยจริงและอร่อยจังนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม สวัสดีครับผมตั้มหนึ่งเก้าแปดแปด Channel นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาดีเที่ยงตรงนะครับผมพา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  เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวนะครับไปตั้งโต๊ะในการทำอาหารนะครับสำหรับเชฟกระทะทองแดงนะครับผมแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพร้อมแล้วหรือยังนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ Are you ready? Let's go. เอาละครับตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่ห้องครัวน้อยๆของเชฟกระทะทองแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก่อนที่เรานะครับจะไปปรุงนะครับไข่ดาวน้ำปองหรือว่าไข่ดองน้ำปลานะครับมันก็จะเป็นพิธีกรรมปกตินั่นเองนะครับที่ผมจะมาแนะนำวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการปรุงนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกนะครับมันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไข่ไก่นะครับผมส่วนไข่ไก่จะเป็นเบอร์อะไรนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับวันนี้ผมจะใช้ไข่ไก่ด้วยกันทั้งหมดสิบฟองนั่นเองนะครับผมส่วนวัตถุดิบที่สองนะครับผมก็จะเลือกใช้นะครับหัวเดียวกระเทียมรีบนะครับถ้าไม่ใช่หัวเดียวกระเทียมรีบผมไม่เอานะครับเพราะมันไม่น่ารับประทานนั่นเองนะครับผมส่วนวัตถุดิบตัวที่สามนะครับมันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือนะครับพริกแดงจินดานะครับผมมันจะไม่ใช่พริกเขียวหรือพริกเหลืองนะครับมันคือพริกแดงจินดานะครับที่ต้องถูกพิมพ์ริพายด่ามาแล้วเจ็ดวันเจ็ดคืนเท่านั้นนะครับ และวัตถุดิบตัวที่สี่ของเรานะครับนั่นก็คือนะครับน้ำปลานะครับผมในส่วนนี้น้ำปลาผมจะใช้เป็นน้ำปลาเมกะเชฟนะครับผมผมหาซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองขวดกระติ้วเดียวสามสิบห้าบาทครับผมส่วนวัตถุดิบตัวที่ห้านะครับผมนั่นก็คือ เจ้าน้ำตาลโตนดนะครับเราจะมาเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลโตนดเท่านั้นน้ำตาลโตนดของดีต้องมาจากเพชรบุรีเท่านั้นนะครับโปรโมทบ้านผมซะหน่อยส่วนวัตถุดิบตัวที่หกนะครับวัตถุดิบตัวที่หกนะครับนั่นก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะครับน้ำเปล่านี่ผมได้มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับที่ได้มาจากภูเขาน้ำแข็งนะครับที่ละลายนะครับและภูเขาน้ำแข็งต้องเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ไททานิกชนแล้วเท่านั้นนะครับผมและอุปกรณ์ของเรานะครับก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็นเตาสีแดงนะครับและก็กระทะเทฟลอนนะครับที่ผมลงไปที่นรกชั้นเจ็ดเพื่อที่จะไปขอยมบาลขอกระทะทองแดงเอามาทำเมนูให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นั่นเองนะครับผมเอาแหละฝอยจนน้ำลายแตกฟองมามากและเดี๋ยวต่อมานะครับเราจะมาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับแต่อันดับแรกที่ผมจะเริ่มทำผมจะเริ่มทำน้ำดองก่อนเลยนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็ตั้งเตาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตติดเตาก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมติดเตาแล้วนะครับไฟเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับผมจะใช้ไฟกลางๆหรือไฟเบาๆนะครับค่อยๆเคี่ยวไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลนะครับมันจะติดก้นกระทะนะครับแต่มันไม่ติดหรอกเพราะผมใช้กระทะทองแดงของเทฟลอนจากยมบาลชั้นเจ็ดนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะครับน้ำปลาอันนี้ผมจะใช้ด้วยกันทั้งหมดนะครับห้าสิบมิลลิลิตรนั่นเองนะครับผมก็จะเทใส่ลงไปแบบนี้นะครับผม วัตถุดิบต่อไปนะครับผมก็จะใช้ น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าอันนี้ผมก็จะใช้สองร้อยมิลลิลิตรนะครับผมแล้วผมก็เทลงไปแบบนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ และผมก็จะใส่น้ำตาลโตนดนะครับน้ำตาลโตนดผมก็จะใช้ประมาณ สองช้อนโต๊ะหรือประมาณสองช้อนโต๊ะครึ่งนะครับผมผมก็จะใส่ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะคนแล้วผมก็จะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านะครับน้ำตาลโตนดมันจะละลายนะครับผมเดี๋ยวพอน้ำตาลโตนดมันละลายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะตัดภาพมาให้ดูอีกทีนะครับผมและตอนนี้นะครับผมผมก็คนน้ำตาลโตนดจนละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ต้อง ทำการปิดเตาก่อนนะครับผมปิดเตาปิดแก๊สเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะรอครับให้น้ำดองนะครับเย็นนะครับให้ได้ระดับอุณหภูมิห้องก่อนนะครับผมและในระหว่างที่เรารอน้ำดองนะครับให้เย็นหรือว่าเซตตัวในระดับที่อุณหภูมิห้องนะครับเราก็จะมาทำการนะครับแยกไข่ขาวไข่แดงกันนะครับผม เอาละครับตอนนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนในการแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับอันนี้เป็นขั้นเป็นขั้นตอนที่ผมค่อนข้างแม่งจะเป็นกังวลมากเลยเพราะผมกลัวแม่งทำไข่แดงแตกนะครับแต่ว่าการแยกไข่ขาวไข่แดง สำหรับผมในวันนี้นะครับผมจะไม่ใช้มือเปล่านะครับผมจะใช้เจ้าขวดน้ำตัวนี้ในการช่วยดึงไข่แดงแยกออกมาจากไข่ขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนนี้มันจะเฟลหรือไม่นะครับผม เอาละครับผมอ่า ดูสิครับว่าผมจะแยกไข่แดงออกมาสำเร็จไหม ผมต้องทำยังไงผมต้องบีบไงวะ ปะโท <sighs> ไข่ฟองแรกแม่งก็เฟลซะแล้ว เดี๋ยวมาลองวิธีนี้ดีกว่านะครับผม มันจะได้กินไหมวะเนี่ย ผมแยกไม่สำเร็จครับผม เฟลไปแล้วสองฟอง มันจะได้กินไหมว่าวันนี้ไข่เนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยไม่สำเร็จอีกแล้วครับเพื่อนๆสามฟองแล้ว โอเคครับเรามาเริ่มกันใหม่หายใจเข้าหายใจออกลึกๆคราวนี้ผมใช้มือเลยผมใช้มือเลย ควรจะใส่ลงไปอีกไหมมันจะแตกไหมเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับผม มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย ทุลักทุเลไปหมดเลยนะครับผม ทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยกับการทำอาหาร ผมว่าแค่ใบที่แปดมันก็จะเต็มแล้วนะครับผม เอาละครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องใส่พริกแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับผมมันต้องค่อนข้างระมัดระวังมากๆเลยนะครับไม่อย่างนั้นนะครับไข่แดงมันจะแตกนั่นเองนะครับผมมองเหมือนง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้ก่อนนะครับผมก็จะค่อยๆทยอยใส่พริกลงไป
Wow.
เอ๊หรือว่าผมจะใส่น้ำ น้ำดองไปก่อนดีเนี่ย ทำอะไรไม่ค่อยมั่นใจเลยทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่น้ำดองลงไปก่อนนะครับผม ทำไปมือไม้แม่งสั่นไปอ่ะเพื่อนๆ ดูดิไข่ฟองนี้แตกไปแล้ว แยกไข่ขาวไข่แดงผมเห็นเขาทำ มองดูแล้วมันก็น่าจะง่ายแต่พอมาทำเองไม่ง่ายนะครับผมว่าแม่งโคตรยากเลย ผมไม่กล้าเทลงไปทีเดียวเดี๋ยวไข่แตกมันซวยเลย ต่อไปนะครับผมก็จะเริ่มนะครับลงพริกนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวผมจะเอามันไปดองแช่ในตู้เย็นก่อนดีกว่าให้ไข่มันเริ่มเซ็ตตัวแข็งๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่ในส่วนของพริกแล้วก็ใส่ในในส่วนของกระเทียมดีกว่านะครับผมถ้าฝืนใส่ลงไปเยอะๆตอนนี้ผมว่ามันแตกแน่ๆเลยนะครับผม และตอนนี้นะครับผมก็ดอง ไข่ดองน้ำปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะปิดผนึกนะครับแล้วนำไปแช่ตู้เย็นประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวผมก็จะเอาออกมารับประทานแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่สามารถจะใส่พริกแล้วจะใส่กระเทียมลงไปได้มากไปกว่านี้นะครับผมผมกลัวว่าไข่แดงมันจะแตกนั่นเองนะครับผมเพราะว่าภาชนะหรือว่าปริมาณไข่ที่ผมใส่ไปมันมีจำกัดนะครับผมและเดี๋ยวผมกลัวมากๆเลยกลัวว่าไข่แดงมันจะแตกนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะผมจะแยกไข่ขาวไข่แดงดูมันเหมือนง่ายแต่ผมมาทำเองแล้วแม่งโคตรยากเลยห่วยแตกจริงๆเลยนะครับสมแล้วนะครับที่เป็น ได้ฉายาว่าเชฟกระทะทองแดงนะครับ Fail food very bad taste นั่นเองนะครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะปิดผนึกอย่างที่บอกผมจะไปแช่ตู้เย็นนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปทำกันได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ fail อีกแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ